สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็เป็นเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์หกแปด ค่ะ พี่น้องเช้าวันจันทร์นะคะ วันเริ่มต้นของงานค่ะ พี่น้องมื้อนี้เรามาเจอกันครับตัวเลขแนวทางของรัฐบาลไทยนะคะ ของสามสำนักดังนะคะเซียนกุดจับเซียนอุดรเซียนผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ในชุดหวยลาวของอาจารย์ก็มีนะคะ อย่าลืมเข้าไปเบิ่งนะคะ ลงช่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ของงวดวันที่สิบนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันแต่เช้าหลายเรื่องหลายราวในตัวเลขแนวทางนะคะ หลายอาจารย์นะคะอ่าหลังจากจบคลิปนี้นะคะ รัฐบาลไทยเราจะไปตามของเลขเซียนยโสมาเม็ดเดียวฟันธงแตกล้านเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ พี่น้องจึงได้ก็อย่าลืมติดตาม อย่าลืมเข้าไปชมในตัวเลขแนวทางของครูบาอาจารย์เฮานะคะ พี่น้องอ่าแล้วก็หวยลาวหลวงพ่อสุนะคะหวยลาวหลวงพ่อสุชุดสามตัวแตกมาในรอบสุดท้ายเด็ดๆสดๆร้อนๆเลยนะคะ พี่น้องตัวเลขแนวทางอาจารย์เฮามาบ่ต้องย่านนะคะ พี่น้องจังได้กับแตกปังแน่นอนนะคะงวดนี้ว่าสั่นนะคะ ด้วยความมั่นใจของครูบาอาจารย์เนาะค่ะ เพิ่นก็การันตีแล้วก็ฟันธงมากค่ะ พี่น้องสามตัวแตกนะคะอ่าเมื่อนี้เป็นหยังซ้อเขียวคือได้เอาสามสำนักดังมาร่วมกันเลยนะคะ รัฐบาลไทยอ่ามาคิดเบิ่งจังหนึ่งแล้วนะคะ รัฐบาลลาวเฮาก็เอาสามสำนักดังออกโชว์ให้พี่น้องได้ชมนะคะ ก็เลยจัดชุดไทยนี่ให้เป็นสามสำนักดังเลยนะคะ พี่น้อง ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพื่อที่จะให้เป็นการที่พูดแต่เลขนะคะ พี่น้อง เอาหลายๆเซียนมาลง เอาหลายๆคนมาเว้านะคะ พี่น้องความยาวมันก็จะได้นะคะ พี่น้องอ่าแต่ก็มาในชุดเดียวกันเหมือนเดิมสำหรับหวยลาวก็มาในชุดนี้นะคะ พี่น้องเออจังใดก็ รอการ ชมใน คลิปต่อๆไปของทุกวันค่ะ พี่น้องเลขผู้ใดเข้าดีดตั้งหน้าจอกดเข้าไปเบิ่งเลยนะคะพี่น้องเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสใดๆทั้งสิ้นนะคะอ่าเดี๋ยวจะสรุปตัวเลขทุกสำนักแนวทางหวยลาวพัฒนาให้ด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวพี่น้องเราจะลืมนะคะ เพราะวันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ เลขมาวันศุกร์วันเสาร์นะคะ พี่น้องอ่าเดี๋ยวพี่น้องเขาจะลืมตัวเลขนะคะ เดี๋ยวซ้อเขียวจะทวนให้นะคะ อ่าจังใดก็รอการติดตามนะคะหวยฮานอยเมื่อคืนนี่เป็นจังใดเนาะค่ะ พี่น้อง ซ้อเขียวกับว่าได้เข้าไปเบิ่งนะคะเลขอาจารย์เฮาก็มาปังๆเหมือนเดิมนะคะ พี่น้อง อ่าทุกคนส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะคะ ก็แล้วก็ปล่อยให้แล้วนะคะ พี่น้องรับรองว่าลงเบิดแท้แน่นอนนะคะ พี่น้อง อ่ะสำหรับมื้อนี้บัดนี้อ่ากลับขึ้นมาเบิ่ง ดี เอ็น เอ ดูว่าเลขเฮาอาจารย์เฮาแตกตัวใดพี่น้อง หวยลาวอันหวยรัฐบาลไทยเฮาเนาะค่ะ รัฐบาลไทยผู้ใหญ่ใจดีมีตัวใดที่แตกเล็ดลอดออกมาบ่นะคะ พี่น้องเลขเป่าเตเซียนยังว่าพี่น้อง อ่าเพราะว่าแต่เลขเจ็ดนี่แหละพี่น้องอยู่ในอัน เนี่ยพอแต่เลขเจ็ดเนาะพี่น้อง อ่าแล้วก็เลขหนึ่งนะคะเจอเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งนะคะอ่าเป็นเลขวิ่งได้นะคะเลขของอาจารย์เป็นเลขวิ่งได้นะคะพี่น้อง อ่าเพราะว่าเลขมันมา เจ็ดศูนย์ศูนย์นะคะแล้วก็หาหนึ่งนะคะพี่น้องอ่าเดี๋ยวจังไดกะลองพิจารณานะคะงวดนี้มันบ่เข้าจับคู่งวดหน้ามันอาจจะเข้าก็ได้นะคะพี่น้องแต่ว่าส่วนมากเลขอาจารย์จะเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องนะคะส่วนมากเลขอาจารย์จะเป็นจังซี่เด้ ถ้ามันได้หลุดแล้วมันเข้าค่ะพี่น้องเอออาจารย์นึกว่าอาจารย์นั้นส่งเลขแนวทางมาให้ซ้อเขียวแล้วว่าซั่น ซ้อเขียวเว้าถามเอาในคลิปอาจารย์ฟัง โอ้ยลืมโทษเด้อว่ามันส่งแล้วว่าซั่นนะคะพี่น้อง นี่ก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้องความลืมมีได้กับทุกคนนะคะติกันบ่ได้หรอกมันสิเรียนใส่เจ้าของหลายกว่าเก่าเดี๋ยวมันสิเป็นเบอร์กระมดนะคะ นี่เลขเจ็ดก็มาเลขหนึ่งมาอีกแล้วของเซียนอุดรนะคะมันเป็น หลักร้อยเนาะเลขเจ็ดก็ได้คันแม่น เจ็ดศูนย์เจ็ดนี่ก็ไข่ไว้ศูนย์เจ็ดศูนย์มาซั่นนี่ก็ไข่ไว้อันนี้มันศูนย์ศูนย์มันนี่แม่ห่วยมันใจหายนี่เนาะพี่น้องอืม วิ่งอาจารย์ก็มีหนึ่งจับคู่หนึ่งหก หนึ่งหาผัดบ่เอาเนาะพี่น้องบ่มาจ่อยแม่นบ่อ่างวดนี้ไม่มางวดหน้ามันจะมานะคะจับคู่ เอาพิจารณาเลขอาจารย์ก็บ่หลายคู่เด้อพี่น้องฝากไว้ อันนี้เซียนกุดจับนี่มาแบบนี้เข้าแต่หนึ่งกับเจ็ดนะคะพี่น้องเข้าแต่หนึ่งกับเจ็ดนะคะอ่าในตัวเลขแนวทางเนาะค่ะจังไดก็ลองพิจารณางวดนี้อาจารย์ให้สุดใหม่มากค่ะ นะคะจับคู่แตกแตกโปะมาให้เลยนะคะพี่น้อง <coughs> เซียนกุดจับ นะคะมาชุดใหม่นี่เป็นตัวใดบาทที่นี่เดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมกันนะคะของสามสำนักดังนะคะเอาเริ่มต้นที่ผู้ใหญ่ใจดีก่อนเลยนะคะ ดี เอ็น เอ เราเจอกันแล้วนะคะเข้าแบบไหนเข้าแบบไม่เต็มร้อยแต่มันก็มาฟันธงได้ในงวดนี้นะคะพี่น้องอย่าฝ่าตัดสินใจอย่าฝ่าด่วนสรุปแต่ละเซียนนะคะพี่น้องพิจารณาก่อนก็ได้แคปหน้าจอไว้งวดหน้าเราจะได้ มีโชคมีลาภนำเพิ่นเนาะอ่าเอา สรุปตัวเลขแนวทางให้ค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใหญ่ใจดีนะคะงวดสิบหกกุมภาพันธ์หกแปดค่ะพี่น้อง วิ่งบนล่างหนึ่งและเจ็ดค่ะวินสามเก้าสี่นะคะจับคู่เด่นให้นะคะสามหนึ่งเก้าหนึ่งสี่หนึ่งสามเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าสามตัวกันเก้าสี่ค่ะพี่ตัวเลขแนวทางก็งามค่ะค่ะพี่น้องตอนนี้เลขบ่หลายคู่แล้วก็สวยพร้อมนะคะเออเตะตาแล้วพี่น้องอ่าเข้าตาซ้อเขียวแล้วงวดนี้นะคะ ตัวเลขแนวทางลองพิจารณาเบิ่งดูล่ะพี่น้องซ้อเขียวมักอยู่ได้หนึ่งสี่นี่นะคะเนี่ยอาจารย์ก็ว่า มันสิเข้าอยู่ได้สอว่าซั่นผมว่ามันฝันดีอยู่เด้งวดนี้ว่าซั่นผู้ใดก็ได้เนาะอ่าตัวเลขแนวทางมาถือข้างแล้วล่ะพี่น้องชอบกระจัดขัดกระพานความฝันบางที่ก็เฮ็ดให้เฮางมง่ายนะคะพี่น้อง อ่าจังไดก็ ลองพิจารณาค่ะ อ่าแคปหน้าจอไว้นะคะพี่น้อง เรียบร้อยนะคะเอ่อทวนอีกรอบนึงนะคะรัฐบาลไทยผู้ใหญ่ใจดีนะคะสิบหกกุมภาพันธ์หกแปดวิ่งบนล่างหนึ่งและเจ็ดชุดวินมีสามมีเก้ามีสี่จับคู่เด่นให้สามหนึ่งเก้ หนึ่ง สี่หนึ่ง สามเจ็ด เก้าเจ็ด และ เก้าสาม นะคะ กัน เก้าสี่ นะคะ สามหนึ่ง เก้าหนึ่ง สี่หนึ่ง สามเจ็ด เก้าเจ็ด เก้าสาม ตัวกัน เก้าสี่ นะคะ อ่ะแคปหน้าจอตามต่อเลยนะคะสำหรับ เซียนพูดต่อไปนะคะ เจอกับเซียนกุดจับค่ะ นี่เห็นบ่อาจารย์มาแบบใหม่ค่ะ พี่น้องแบบที่เคยแตกแบบที่เคยปังเห็นบ่ ขนาดซ้อเขียวเว้าแต่เลขลาวนี่นี่ อาจารย์ก็เอาฮอตไทยผลมาให้พี่น้อง ซ้อบอกว่าลาวเปลี่ยนสูตรเด้ออาจารย์บ่เข้าสามงวดเราสั่นแบบตารางนะคะ พี่น้อง อ่าเป็นแบบตารางมาให้นะคะ อืม ค่ะที่นี่มือนี่บัดอาจารย์ให้ชุดเก่าที่เคยแตกเคยปังค่ะเซียนกุดจับสิบหกกุมภาหกแปด วิ่งเก้าและศูนย์บนล่าง เลขติดนะคะ มีสามมีสี่มีเจ็ดมีแปดคู่เด่นเก้าสาม เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าแปด ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด และศูนย์แปดตัวกันสามเจ็ดค่ะพี่น้องแคปหน้าจอกันได้เลยค่ะพี่น้องคะ ค่ะทวนให้อีกรอบนะคะสำหรับผู้ใดที่ยัง ดูไม่ทันนะคะแคปหน้าจอไม่ทันนะคะก็เพื่อยื่นเวลาให้นะคะ รัฐบาลไทยเซียนกุดจับสิบหกกุมภาพันธ์หกแปดวิ่งเก้าและศูนย์บนล่างค่ะ เลขติดมีสามมีสี่มีเจ็ดมีแปดเลขเด่นมีเก้าสาม เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าแปด ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ดและศูนย์แปดตัวกันสามเจ็ดนะคะเอ่องวดนี้อาจารย์ติดศูนย์ค่ะพี่น้องกับเก่าเนาะอ่ะจึงได้ก็ฝากไว้พิจารณาแคปหน้าจอตามต่อด้วยเซียนอุดรค่ะพี่น้อง สำหรับรัฐบาลไทยของเซียนอุดรนะคะสิบหกกุมภาพันธ์หกแปดวิ่งแปดและศูนย์บนล่างนะคะเลขติดมีสองมีสี่มีห้า อ่าคู่เด่นสองแปด สี่แปด แปดห้า ศูนย์สอง ศูนย์สี่และศูนย์ห้าตัวกันสองสี่ค่ะพี่น้องเอาลองพิจารณาเข้ามาบัดนี้พี่น้อง อ่ารัฐบาลไทยนะคะเซียนอุดรสิบหกกุมภาพันธ์หกแปดวิ่งแปดและศูนย์บนล่างเลขติดมีสองมีสี่มีห้านะคะจับคู่เด่นให้สองแปด สี่แปด แปดห้า ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าตัวกันสองสี่นะคะอ่าเข้าไปชมกันนะคะสรุปทุกสำนักดังหวยลาวพัฒนานะคะอ่าจะเจอกันทุกเซียนวันนี้นะคะพี่น้องอย่าลืมว่าสามสำนักดังก็มีหวยลาวพัฒนาด้วยนะคะพี่น้อง อ่าจะเอาสามสำนักดังขึ้นโชว์เลยนะคะพี่น้องรัฐบาลไทยงวดนี้นะคะผู้เทียซอเขียวจะแยกเซียนนะคะผู้ใหญ่ใจดีเซียนกุดจับเซียนอุดรนะคะ แต่นี้แต่นี้ต่อไปนะคะก็จะเอา สามสำนักดังขึ้นเลยนะคะเพราะว่าเราเราก็ทำสามสำนักอยู่แล้วนะคะพี่น้อง เอาจังใดซอเขียวก็ฝากไว้นะคะในตัวเลขแนวทางของสามสำนักดังค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอแล้วก็ให้โชคดีไม่ใช่ร่ำรวยเงินทองกันสมดังใจปรารถนานับเงินแสนจับเงินล้านกันสู้ขู่สู้คนค่ะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ